สวัสดีค่ะ พบกับคุณครู Kamonwan นะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ topic เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดค่ะ เราเขียนคำยากกันก่อนนะคะ Are you ready? โอเค นักเรียนน่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มเขียนคำยากกันเลยนะคะ Number one รถเมล์ Number two โศกเศร้า Number three อร็ดอร่อย เฉลยคำยากค่ะ Number one รถเมล์สะกดได้ดังนี้นะคะ รอถอรถ เอมอลอกรันเม รถเมล์ Number two โศกเศร้า โอสอกอโศก เอสอรออาเสาไม้โทเศร้า โศกเศร้า Number three อร็ดอร่อย เออรอไม้เตคูดออร็ด อรออยอร่อยไม้เอกอร่อย อร็ดอร่อย และก่อนที่เราจะเข้าเรียนกันเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ นักเรียนเราต้องมารู้รูปวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ วรรณยุกต์นั้นมีสี่รูปด้วยกัน รูปของวรรณยุกต์ตัวแรกก็คือรูปเอก รูปโท รูปตรี และรูปจัตวาค่ะ เสียงของวรรณยุกต์มีห้าเสียงดังนี้นะคะ คือเสียงสามัญ เสียงสามัญเราจะไม่มีรูปนะคะ ต่อมาเป็นเสียงเอกก็จะเป็นรูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรี รูปตรี เสียงจัตวา รูปจัตวานะคะ มาดูการผันวรรณยุกต์กันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรารู้จักรูปวรรณยุกต์สี่รูป และรู้จักเสียงของวรรณยุกต์ห้าเสียงนะคะ การผันวรรณยุกต์นะคะ เริ่มต้นที่อักษรกลาง อักษรกลางนะคะ ก็คือตัวพยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ ซึ่งอักษรกลางนะคะ ก็ผันได้ครบทั้งห้าเสียงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ นักเรียนมาลองดูตัวอย่างกันนะคะว่าคำที่เป็นอักษรกลางเนี่ยจะผันได้อย่างไรกัน คำที่ยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก็คำแรกก็คือคำว่ากา สามารถผันได้ดังนี้นะคะ กา กา ก้า กา กา ตัวอย่างที่สองนะคะ แจ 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 แจ้ แจ๊ แจ๋ ตัวอย่างคำที่สามนะคะ ดี ผันได้ดังนี้นะคะ ดี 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 ซึ่งตัวอย่างที่ยกให้มานะคะ สามารถผันได้ห้าเสียงเลยนะคะ ก็คืออักษรกลางนั่นเอง ต่อมานะคะ คือการผันอักษรสูง เราเคยเรียนไปแล้วว่าอักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ก็จะมีขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ซึ่งอักษรสูงนะคะ ผันได้ทั้งหมด สาม เสียงด้วยกัน คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ แต่เสียงจัตวานะคะ เราจะไม่เขียนรูปวรรณยุกต์ใส่เข้าไปนะคะ จำตรงข้อนี้ไว้เลยนะนักเรียน โดยนักเรียนเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ การผันอักษรสูงนะคะ อย่างคำแรกที่ยกตัวอย่างมาให้คือคำว่าขา ซึ่งเราบอกแล้วว่าผันได้แค่สามเสียงคือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ ดังนั้นจะผันได้ดังนี้ค่ะ ขา ค่า ขา คำต่อมานะคะ คำว่าแห แห่ แห่ แห คำที่สามนะคะ สี สี่ ซี่ สี ซึ่งนักเรียนสังเกตหรือเปล่าคะว่าตรงช่องเสียงจัตวานะคะ เราจะไม่เขียนรูปวรรณยุกต์เข้าไปนะคะ เราจะไม่เขียนรูปจัตวาเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสียงสูงอยู่แล้ว เสียงจัตวาก็เป็นเสียงสูงดังนั้นจึงไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อมาอักษรต่ำนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวพยัญชนะด้วยกัน ก็คือคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และฮอนกฮูกค่ะ ซึ่งอักษรต่ำนะคะ ก็ผันได้ทั้งหมด สาม เสียงด้วยกัน แต่ไม่เหมือนอักษรสูงนะคะ อันนี้ผันได้ สาม เสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีค่ะ ซึ่งรูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะ จะไม่ตรงกัน นักเรียนคงจะงงใช่ไหมคะ งั้นเราลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่า เผื่อนักเรียนจะเข้าใจนะคะ โดยการผันอักษรต่ำนะคะ นักเรียนดูนะ แต่กำหนดมาทั้งหมดสามคำนะคะ คำแรกคือคำว่าคา เราบอกแล้วว่าผันได้สามเสียงคือเสียงสามัญ เสียงโทและเสียงตรี แต่รูปวรรณยุกต์นะคะ เราจะไม่เขียนไม่ตรงกันเลยนะคะอ่ะคำแรกดูนะ คานะคะ ผันได้ดังนี้ คา ค่า ขา เห็นไหมคะ คำแรกนะคะ คำว่าคาเราก็เจอเลย นักเรียนสังเกตตรงช่องเสียงวรรณยุกต์โทนะคะ ซึ่งคุณครูได้ใส่ รูปวรรณยุกต์คือรูปเอกไปนะคะ แต่อยู่ในช่องของอะไร อยู่ในช่องของรูปเสียงโท และคำว่าค้า คุณครูใส่ไม้โทลงไปนะคะ แต่ว่าเป็นเสียงที่อยู่ในช่องเสียงวรรณยุกต์ตรีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ คำว่าแท แทสามารถผันได้ดังนี้นะคะ แท แท่ แท้ รูปกับเสียงวรรณยุกต์ก็ไม่ตรงกันอีกแล้วใช่ไหมคะ เขียนคำว่าแท่ แต่ว่าอยู่ในช่องเสียงวรรณยุกต์โท เขียนคำว่าแท้ โดยใช้ไม้โทก็อยู่ในช่องของเสียงวรรณยุกต์ตรีนะคะ และคำที่สามนะคะ คำว่าชี ผันได้ดังนี้นะคะ ชี ชี่ ชี้ เห็นไหมคะ รูปและเสียงวรรณยุกต์ก็ไม่ตรงกันเลย ยกเว้นช่องเสียงสามัญใช่ไหมคะ ที่ว่าตรงกัน ได้เวลาทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนกันแล้วนะคะ นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือทักษะภาษาไปที่ หน้า สามสิบเก้า นะคะ จะเป็นเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ โดยคุณครูนะคะ ให้โจทย์มาดังนี้ คือ ผันวรรณยุกต์คำที่กำหนดให้ แล้วเติมลงในช่องว่างตามเสียงของวรรณยุกต์นั้นนะคะ โดยยกตัวอย่างคำแรกนะคะ คือคำว่าปา ปาเป็นอักษรกลางผันได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ ก็จะผันได้ดังนี้ ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า ซึ่งอีกสองคำนะคะ ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ กำหนดมาคำว่ากลองและคำว่าออน ซึ่งทั้งสองคำนี้เป็นอักษรกลางทั้งคู่ค่ะ ข้อต่อมานะคะ กำหนดคำว่าถาให้ แต่ถาตัวนี้เป็นอักษรสูงนะคะ ผันได้สามเสียงคือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ โดยช่องจัตวาได้ยกตัวอย่างมาไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่รูปวรรณยุกต์นะคะ อ่า เพราะว่ามันเป็นเสียงสูงอยู่แล้ว โอเคมาลองผันกันนะคะ คำว่าถานะ ผันได้ดังนี้ ถา ท่า ถา อีกสองคำนะคะ คือคำว่าหาง แล้วก็คำว่าขาม เป็นอักษรสูงทั้งคู่ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ยกตัวอย่างมาคือคำว่าโม โมคำนี้เป็นอักษรต่ำนะคะ ผันได้สามเสียงเหมือนกัน แต่ว่ารูปกับอะไรคะ รูปกับเสียงวรรณยุกต์จะไม่ตรงกันนะคะ อาจดูตัวอย่างคำว่าโมนะคะ ผันได้ดังนี้ค่ะ โม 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 นะคะ และที่ให้นักเรียนทำเองนะคะ คือคำว่าร้อนและคำว่ายาม ซึ่งเป็นอักษรต่ำเหมือนกันนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วลองทำดูนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ คำว่ากลอง ผันได้ห้าเสียงเพราะเป็นอักษรกลาง ผันได้ดังนี้ค่ะ กลอง กล่อง กล้อง กล้อง กล่อง คำต่อมาคำว่าออน ผันได้ห้าเสียงนะคะ ออน อ่อน อ้อน อ้อน อ่อน ข้อต่อมานะคะ เป็นอักษรสูง ผันได้ดังนี้ค่ะ คำแรกคือหาง ห่าง ห้าง หาง คำต่อมานะคะ ขาม ผันได้ดังนี้ค่ะ ขาม ข้าม ขาม ซึ่งตรงเสียงวรรณยุกต์จัตวาเราไม่ได้ใส่รูปไปนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นอักษรต่ำ จะผันได้ทั้งหมดสามเสียงเหมือนกัน แต่ว่ารูปไม่ตรงกับเสียงนะคะ อันนี้เน้นย้ำเลยนะ คำแรกคือคำว่ารอน ผันได้ดังนี้นะคะ รอน ร่อน ร้อน คำว่ายาม ผันได้ดังนี้ค่ะ ยาม ย่าม ยาม ซึ่งในช่องเสียงวรรณยุกต์โทและตรีนะคะ เราใส่รูปไม่ตรงกับเสียงนะคะ เรามาทบทวนความรู้วันนี้กันก่อนค่ะ อักษรกลางผันได้เสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวาเป็นทั้งหมดห้าเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่น ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อักษรสูงนะคะ ผันได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ เช่น ขา ข้า ขา และอักษรสูงนะคะ ผันได้สามเสียงเหมือนกัน แต่ว่ารูปเขียนไม่ตรงกับเสียงนะคะ ก็คือผันได้เสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรี เช่นคำว่า คา ข้า ขา จบบทเรียนแล้วนะคะ คุณครูว่านักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดได้แน่นอนเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่นักเรียนทำไมคะ เก่งและจำได้อยู่แล้ว เพราะเราเรียนมาตั้งแต่ประถมที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านหนังสือนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนด้วยนะ พบกับคุณครูในวิชาหน้านะคะ สวัสดีค่ะ